บทที่ ห้าสิบหก ซูเราะห์ อัลวากิอะห์ หรือเหตุการณ์ เป็นซูเราะห์มักกียะห์ อยู่ในภาคที่ ยี่สิบเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น สาม ตอน เก้าสิบหก โองการ บทนี้ได้ชื่อจากโองการที่หนึ่ง เป็นบทสุดท้ายในชุดเจ็ดบท ซึ่งเริ่มแต่บทที่ ห้าสิบ บทนี้ได้กล่าวถึงบุคคลสามประเภท คือพวกที่ได้รับความโปรดปรานมากที่สุด โองการที่สิบ พวกที่อยู่ทางขวาและทางซ้าย โองการที่แปด และโองการที่เก้า การตอบแทนแก่พวกเหล่านี้มีตามการงานที่พวกเขาได้ขวนขวายไว้แต่ในโลก โองการที่สิบแปด คำว่า อบารีก หมายถึง ภาชนะทองเหลืองมีคอยาวไว้รินน้ำ ในภาษาเปอร์เซียเรียกว่า สุรอฮี แต่ไทยเรามาแปลงเป็นสุราย ที่หมายถึงฝักบัวส่งน้ำ เมื่อกล่าวถึงเงาร่มอันแผ่กว้างในโองการที่ สามสิบ มีบันทึกในอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีรของบทนี้ โดยท่านอบูฮุไรเราะห์ ความว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า ในสวนสวรรค์นั้นมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งถ้าสู่เจ้าขี่ผ่านเงาร่มของมันสักร้อยปีก็ไม่พ้น ถ้าพวกท่านชอบก็จงอ่านโองการที่ สามสิบ หะดีษนี้มีปรากฏอีกในอัลบุคอรี บทที่ ห้าสิบเก้า กิตาบูบัดอิลคอลกี บาบที่แปด โดยท่านอบูฮุไรเราะห์ ท่านอิหม่ามอัลบุคอรีบันทึกว่า ไม่มีผู้ใดจะแตะต้องมันได้ เว้นแต่ผู้บริสุทธิ์แล้วเท่านั้น หมายถึงมลาอิกะฮ์ ดูอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีร บทที่ แปดสิบ
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
إذا وقعت الواقعة.
เมื่อเหตุการณ์แห่งวันสิ้นโลกได้เกิดขึ้น
ليس لوقعتها كاذبة.
ไม่มีการมุสาต่อการเกิดขึ้นของมัน
خافضة رافعة.
เหตุการณ์นี้ทำให้ศัตรูตกต่ำลงนรก และผู้ศรัทธาสูงส่งสู่สวนสวรรค์
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
เมื่อแผ่นดินถูกไว้อย่างสถาน และภูเขาถูกให้แตกทลายเป็นเสี่ยงๆ จนมันเป็นฝุ่นปลิวว่อน
وكنتم أزواجا ثلاثة.
และสู่เจ้าจะถูกแบ่งออกเป็นสามประเภท
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
หนึ่งคือพวกอยู่ทางขวา พวกอยู่ทางขวาเป็นเช่นใด ช่างเลิศจริง
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
และสอง พวกอยู่ทางซ้าย พวกอยู่ทางซ้ายเป็นเช่นใด ช่างเลวจริง
والسابقون السابقون.
และสาม พวกอยู่ทางข้างหน้า เป็นพวกอยู่หน้าสุดในการได้ผลของความดี
أولئك المقربون.
เหล่านี้คือพวกถูกให้อยู่ใกล้ความปราโมทย์ของอัลลอฮ์
في جنات النعيم.
ในสวนสวรรค์หลากหลายแห่งความโปรดปราน
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
พวกที่อยู่ใกล้นี้คือหมู่คณะใหญ่ของแต่ก่อนๆ เช่นบรรดาสาวกในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และส่วนน้อยอีกส่วนหนึ่งของรุ่นหลังๆ คือหลังสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
อยู่บนเตียงที่ถูกถักไว้ด้วยใยทองและอัญมณีอย่างแน่นหนา เอนเอกเขนกอยู่บนนั้น หันหน้าเข้าหากัน
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
มีเด็กๆอายุคงที่ ไม่โตไม่แก่ เวียนรอบคอยรับใช้พวกเขา
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
ถือจอกและสุราย คล้ายคนโทคอยาว และถ้วยน้ำเปี่ยม
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
พวกเขาไม่ถูกทำให้ปวดศีรษะเนื่องจากดื่มน้ำนั้น และพวกเขาไม่ถูกทำให้มึนเมาหมดสติ
وفاكهة مما يتخيرون.
และผลไม้ซึ่งพวกเขาเลือก
ولحم طير مما يشتهون.
และเนื้อนกซึ่งพวกเขาอยาก
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
และคู่ครองที่มีดวงตางามโต ดังอุปมาของไข่มุกที่ซ่อนไว้อยู่
جزاء بما كانوا يعملون.
การตอบแทนที่พวกเขาได้ประกอบไว้
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
ในนั้นพวกเขาจะไม่ได้ยินเรื่องไร้สาระและการบาป ท่านมุญาฮิดอธิบายว่า ตะซีมัน คือ กะซีบัน เรื่องโกหก ดูอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีร บทนี้
إلا قيلا سلاما سلاما.
นอกจากมีการกล่าวว่า สานติ สานติ
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
ส่วนพวกอยู่ทางข้างขวา พวกอยู่ทางข้างขวาเป็นเช่นใด ช่างประเสริฐจริง
في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود.
ท่ามกลางต้นพุทราไม่มีหนามหรือโน้มต่ำลงมา และต้นกล้วยออกผลเป็นเครือซ้อนเป็นหวี และเงาร่มอันแผ่กว้าง
وماء مسكوب.
และน้ำไหลรินไม่นิ่งไม่เน่า
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
และผลไม้อุดม ไม่มีหมดสิ้นตามฤดูกาล และไม่ถูกจำกัดหรือเป็นอันตราย
وفرش مرفوعة.
และบนฟูกที่ถูกยกสูง
إنا أنشأناهن إنشاء.
แท้จริง เราได้สร้างนางทั้งหลายเป็นกำเนิดหนึ่ง
فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين.
แล้วทำให้เหล่านางเป็นพรหมจรรย์ น่ารักและชื่นชมแก่คู่ครองของนางอายุเท่าๆกัน สำหรับบรรดาพวกทางขวา
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
หมู่คณะใหญ่ของแต่ก่อนๆ และหมู่คณะใหญ่ของแต่หนหลัง
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
ส่วนพวกอยู่ทางซ้ายเล่า พวกอยู่ทางซ้ายเป็นเช่นใด ช่างอัปยศจริง
في سموم وحميم.
จะถูกทรมานอยู่ในลมร้อนและน้ำเดือด
وظل من يحموم.
และใต้เงาของควันดำทึบ
لا بارد كريم.
ไม่ร่มเย็นและไม่ชื่นใจ
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
แท้จริง พวกเขาแต่ก่อนในโลกนี้นั้น เป็นพวกเจ้าสำราญฟุ่มเฟือย
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
และพวกเขาเคยดื้อรั้นทำการบาปหนักเนืองๆ เช่นการกุฟร์และการชิริก
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
และพวกเขาได้กล่าวว่า อะไรกัน เมื่อเราตายและเราเป็นผุยผงและกระดูกป่น เราจะเป็นผู้ถูกให้ฟื้นขึ้นอีกแน่ๆหรือ
أوآباؤنا الأولون.
รวมทั้งบรรพบุรุษของเราแต่บรรพกาลด้วยหรือ
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ใช่แล้วทั้งแต่ก่อนๆและหนหลัง จะถูกรวบรวมอย่างแน่นอน ยังเวลาแห่งวันอันเป็นที่รู้แล้ว
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
หลังจากนั้น โอ้สู่เจ้าผู้ได้หลงทางและได้ว่าความจริงมุสาเอ๋ย
لآكلون من شجر من زقوم.
เป็นผู้ได้กินผลของต้นซักกูมแน่นอน
فمالئون منها البطون.
และพวกเขาจะเติมท้องให้แน่นจากการกินนั้น
فشاربون عليه من الحميم.
และพวกเขาจะดื่มน้ำเดือดตามลงไป
فشاربون شرب الهيم.
เป็นพวกดื่มเช่นการดื่มของอูฐที่กระหายจัด
هذا نزلهم يوم الدين.
นี่คือการต้อนรับพวกเขาในวันแห่งการตอบแทน
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
เราเป็นผู้สร้างสู่เจ้าแต่แรก แล้วไฉนสู่เจ้าจึงไม่รับความจริงเล่า ว่าจะถูกให้บังเกิดใหม่
أفرأيتم ما تمنون؟
สู่เจ้าได้คิดดูถึงน้ำอสุจิที่ถูกฉีดออกสู่มดลูกไหม
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
สู่เจ้าสร้างมันหรือ หรือเราเป็นผู้สร้างมัน
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
เราได้กำหนดความตายในหมู่สู่เจ้า และเราจะไม่ถูกล่วงสิทธิ์ คือไม่มีผู้ใดมาข่มอัลลอฮ์ได้
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
ในการที่จะเปลี่ยนให้มีกำเนิดหนึ่งเยี่ยงสภาพของสู่เจ้า และการบังเกิดสู่เจ้าในสภาพที่สู่เจ้าไม่รู้
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
และโดยแน่นอนยิ่ง สู่เจ้าได้รู้การกำเนิดแห่งครั้งแรกแล้ว คือชีวิตในโลกนี้ ดังนั้น ไฉนสู่เจ้าจึงไม่ใคร่ครวญเล่า
أفرأيتم ما تحرثون؟
สู่เจ้าได้คิดดูที่สู่เจ้าหว่านบ้างไหม
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
สู่เจ้าเป็นผู้งอกเงยมัน หรือว่าเราเป็นผู้ให้งอกเงย
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
มาตเราประสงค์ แน่นอน เราจะทำให้มันเป็นเศษเป็นชิ้น แล้วสู่เจ้าก็จะกลับงงขมขื่นใจ
إنا لمغرمون.
แท้จริง สู่เจ้าจะกล่าวว่า เราล่มจมแล้ว มีหนี้มาก
بل نحن محرومون.
ใช่แต่เท่านั้น เราหมดตัวแล้ว ล้มละลาย
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
สู่เจ้าได้พิจารณาดูน้ำที่สู่เจ้าดื่มบ้างไหม
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
สู่เจ้าเป็นผู้หลั่งมันลงมาจากเมฆ หรือว่าเราเป็นผู้หลั่งมันลงมา
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
มาตเราประสงค์ เราจะทำให้มันกร่อยก็ได้ ดังนั้น ไฉนสู่เจ้าจึงไม่รู้คุณ
أفرأيتم النار التي تورون؟
สู่เจ้าได้พิจารณาดูไฟที่สู่เจ้าจุดบ้างไหม ท่านมุญาฮิดอธิบาย ตูรูนา คือ ตัสตัคริยูนา ที่สู่เจ้านำออกมา ดูอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีร บทนี้
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
สู่เจ้าเป็นผู้ปลูกต้นไม้ของมันขึ้นมาให้เสียดสีเป็นไฟ หรือว่าเราเป็นผู้ปลูกขึ้นมา
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
เราได้ทำให้มันเป็นที่เตือนรำลึกและปัจจัยหนึ่งสำหรับผู้รอนแรม
فسبح باسم ربك العظيم.
ดังนั้นจงสดุดีด้วยพระนามของพระผู้อภิบาลของเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่
فلا أقسم بمواقع النجوم.
แต่มิได้ ฉันขอสาบานต่อการตกของดวงดาว ท่านมุญาฮิดอธิบายว่า บิมาวากิอิลนูจูม คือ บิมุฮกามิลกุรอาน โองการหลักของอัลกุรอาน ดูอัลบุคอรี กิตาบุตตัฟซีร บทนี้
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
และแท้จริงมันคือการสาบานอันยิ่งใหญ่แน่นอน ถ้าสู่เจ้าได้รู้
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون.
แท้จริงมันคืออัลกุรอานอันทรงกิตติคุณแน่นอน จารึกไว้ในคัมภีร์ที่ถูกรักษาไว้
لا يمسه إلا المطهرون.
ไม่มีผู้ใดจะแตะต้องมันได้ คือนำมาให้แก่มุฮัมมัดได้ เว้นแต่ผู้บริสุทธิ์แล้วเท่านั้น หมายถึงมลาอิกะฮ์
تنزيل من رب العالمين.
เป็นการประทานลงมาจากพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
แล้วก็คำกล่าวนี้นะหรือที่สู่เจ้าดูแคลนหรือปฏิเสธว่าไม่จริง
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
และสู่เจ้าทำให้ที่สู่เจ้าโกหกนั้นเป็นการครองชีพของสู่เจ้า
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
ดังนั้นไฉนเล่าเมื่อวิญญาณได้มาจุกถึงคอหอย
وأنتم حينئذ تنظرون.
และระหว่างนั้นสู่เจ้ามองดูอยู่
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
และเราใกล้ชิดมันยิ่งกว่าสู่เจ้า แต่สู่เจ้าหาเห็นไม่
فلولا إن كنتم غير مدينين.
ก็ไฉนเล่า ถ้าสู่เจ้ามิเป็นผู้ถูกชำระบัญชี ไม่ขึ้นต่อผู้ใด
ترجعونها إن كنتم صادقين.
จึงไม่ส่งมัน คือวิญญาณนั้นกลับไปมีชีวิตอีก ถ้าสู่เจ้าสัตย์จริง
فأما إن كان من المقربين.
ดังนั้น ถ้าเขาอยู่ในหมู่ปวงผู้ใกล้ชิดอัลลอฮ์
فروح وريحان وجنة نعيم.
รางวัลของเขาก็คือ ความอิ่มเอิบ และความสดชื่น และได้อยู่ในสวนสวรรค์แห่งความโปรดปราน
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
และถ้าเขาอยู่ในพวกแห่งทางขวา
فسلام لك من أصحاب اليمين.
ดังนั้น สานติจงมีแด่เจ้าในหมู่พวกทางขวา
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
แต่ถ้าเขาอยู่ในหมู่ปวงผู้ว่ามุสาและหลงผิด
فنزل من حميم.
ก็คือการต้อนรับแห่งน้ำเดือด เป็นการลงโทษตอบแทน
وتصلية جحيم.
และการเข้าไปในเปลวไฟที่ลุกไหม้
إن هذا لهو حق اليقين.
แท้จริงมันคือความจริงแน่นอน
فسبح باسم ربك العظيم.
ดังนั้นจงสดุดีด้วยพระนามของพระผู้อภิบาลของเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่